สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะจ๊ะ ในปีใหม่แล้ว Happy New Year สวัสดีปีใหม่ 2565 นะจ๊ะ โอเคไหม อาจารย์ทำงานเร็ว มันก็เลยดูเหมือนไม่เป็นเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมอ่ะ เรามาดูกันว่า สถานการณ์รักของคุณใน 1-16 มกรานี้ สถานการณ์รักของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะอ่ะมาดูซิมากันที่ราศีตุลราศีตุลอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปเปิดดูว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไรนะคะ อาจารย์ไม่ได้มาบอกทุกคนเนาะให้ไปดูใต้คลิปอะใต้คลิปวิดีโอเนี้ยอะ มาตุลจ๋า จะเกิดอะไรกับคุณบ้าง เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ ตุลอ่ะเรามาดูกัน ไพ่ของคุณโอ้โห ทั้ง Lovers ทั้ง7ดาบ ทั้ง Lovers ทั้ง7ดาบ ทั้ง The Tower จ้ะ3โอ้โห ไพ่พลังงานของคุณมาหนาแน่นมากในความรักสามเศร้าหนักมาก มันมาแบบหนักมากนะจ๊ะบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ มันยากลำบากอะ ไปดูคนที่คุณรักบ้างค่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ตรงนี้ก่อนนะ โต๊ะอาจารย์จะไม่พอวางไพ่แล้วนะอ่ะ คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้าง คนที่คุณรักเป็นอย่างไรอ่ะโอเค ตุล อาจารย์เปิดไพ่ให้หมดแล้วนะคะ ไพ่ของคุณ พลังงานหลักของคุณเป็น Knight of Wands เป็นการดูดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบอกไปแล้วใช่ไหม <laughs> อาจารย์เริ่มคิดอะไร คือบางทีพูดไปแล้วลืมว่าพูดไปหรือยัง เริ่มแก่แล้วบอกเลยนะอาจารย์แก่จริงนะ มีทุกคนมาแซวอาจารย์ว่ายังเด็กอาจารย์แก่แล้วสวยด้วยแอป จะสวยด้วยแอป ช่วงนี้เขามีแอปไว้ให้เราสวยแล้วก็สวยด้วยแอปนะคะให้ใช้แอปด้วย <laughs> อ่ะไพ่ของเก้าไม้เท้าช่วงนี้งานหนักเหรอจ๊ะงานหนักงานเหนื่อยคือคุณอาจจะเจออะไรที่เจ็บปวดรวดร้าวมาผ่านประสบการณ์อะไรที่หนักมานะคะทำให้คุณเรียนรู้ที่จะจัดการคุณมีวิธีที่จะจัดการปัญหาของคุณได้นะไม่ใช่ว่าคุณไม่มีวิธีเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็บมาเยอะโดนมาเยอะก็เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาในความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือในความสัมพันธ์นี้มันมีใครเข้ามาเป็นบุคคลที่3คุณอาจจะไปทำอะไรลับหลังใครมี7ดาบมี The Tower โอ้โห หรือไปจับได้ว่าใครทำอะไรลับหลังคุณก็ได้นะคะ7ดาบมาบอกว่า คุณแอบย่องย่องหรือเปล่าคุณทำอะไรลับหลังคนอื่นหรือเปล่าแอบย่องย่องทำอะไรหรือเปล่ามันมี Seven of Swords กับ The Tower อะเหมือนคุณไปได้รับรู้อะไรมาไปส่องไปสืบอะไรเขากับคนที่คุณรักเนี่ยแล้วคุณไปได้รับรู้อะไรมาทำให้มันเป็นความรู้สึกว่าเราเป็นตัวเลือกของเขาเหรอเราเป็น choice เหรอ เราเป็น7ถ้วยเหรอเราเป็น choice ของเขานี่เพราะฉะนั้นเนี่ยในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณเจอกับปัญหาที่ค่อนข้างหนักค่ะมันเหมือนคุณไม่รู้ว่าจริงๆคุณอาจจะวาดวิมานในอากาศหรือว่าคุณอาจจะมองวาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไว้สูงมาก แต่พอมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังทุกอย่างมันพังทลายลงมาหมดเลยนะคะระวังเรื่องของการงานด้วยอยู่ๆคุณจะตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือว่าคุณไป นี่งานไว้แล้ว เขาเรียกว่าคุณไปได้งานแล้วแต่อยู่ๆก็มีคนมาไปยัดใต้โต๊ะหรือไปยุแย่ให้คุณไม่ได้งานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะระวังเรื่องของความสัมพันธ์ระวังเรื่องของความสัมพันธ์ที่ เราไปรับรู้หรือใครคุณอาจจะเป็นคนกระทำต้องดูว่าคุณเป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำ ขอดูก้าวไม้เท้าของคุณหน่อยค่ะก้าวไม้เท้า การเดินออกมาจากใครคนหนึ่งค่ะถามว่าอยากเดินออกมาไหมก็ไม่ได้อยากเดินออกมาหรอกแต่ว่าสถานการณ์และความจำยอมความจำใจที่ทำให้คุณต้องเดินออกมานะคะ The Temperance ต้องทำใจหรือไปรับรู้อะไรมากับคนที่เขาแทงข้างหลังคุณอ่ะ มันต้องทำใจคุณอาจจะคุยกับราศีธนูราศีเมถุน ราศี ธาตุดินพฤษภกันมังกรเรเปอร์เมถุนเนาะ คุณอาจจะรับรู้อะไรบางอย่างซึ่งทำให้คุณต้องรู้อะต้องรับรู้แล้วบางทีคุณก็รู้เหตุผลในการกระทำนั้นๆแต่คุณทำอะไรไม่ได้เลยนะ คุณรู้ปัญหาแต่คุณแก้ปัญหาไม่ได้ได้แต่เจ็บได้แต่ทุกข์และได้แต่ทำใจกับความสัมพันธ์นี้คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำได้อย่างเดียวแค่เดินจากมา และรอคอย เครียดเหมือนกันนะจิตตกเครียดมากนะคะ คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์มันมี7ถ้วยด้วยอะ รักครั้งนี้เป็นช้อยทางเลือกPage of Wands Page of Wands รักครั้งนี้มันมีเงินมีทองมาเกี่ยวข้องไหมมีผลประโยชน์ในด้านของการ support ในเรื่องของเงิน การ support ในเรื่องของจิตใจ หรือคุณอยากได้รักที่มีความมั่นคง หรืออะไรคุณจะได้เงินก้อนโตได้มรดกได้ทรัพย์สิน รักครั้งนี้ต้องอดทนค่ะ strength การปรับตัวความอดทนที่คุณทนมานานแสนนาน หรือรักครั้งนี้อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายหนึ่ง เข้ามายุ่งยากในความสัมพันธ์เกินไป มันมีบุคคลที่3เข้ามาทำให้คุณแตกแยกก็ได้อะถ้าอาจารย์มองอีกอย่างนะมันมีไพ่บ่งบอกถึงญาติพี่น้องญาติเขาไม่ชอบคุณ เพื่อนเขาไม่ชอบคุณ ก็เลยยุแย่ในด้านของความรักของคุณให้คุณสองคนแตกคอกันก็เป็นไปได้นะ คุณต้องอดทน คุณบอกว่าคุณต้องอดทนในความสัมพันธ์นี้มายาวนานมากนะคะ เพื่อครอบครัว คุณถือคำว่าครอบครัว คุณถึงต้องอดทนนะคะ หรือว่าญาติเขาอยากได้เงินได้ทองในความสัมพันธ์นี้ หรืออยากได้ทรัพย์สินมรดกเขาเลยขัดแย้งเขาเลยยุแย่ยุ อะไรยุแยงตะแคงรั่ว ให้แฟนของคุณไปเชื่อฟังเขาให้คุณเลิกกับแฟน ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คนที่คุณรักอะ คนที่คุณรักเงินเต็มตัวเลยค่ะ <laughs> คนที่คุณรักเงินเต็มตัวเลยตุลเขามี King of Pentacles ค่ะ5เหรียญ Judgment The Fool ค่ะ แล้วก็3ถ้วย แล้วก็ Ace of Pentacles โอ้ จะอ่านไปทางไหนเนี่ย King of Pentacles ค่ะ เขายังมีความมั่นคงในความรักครั้งนี้อยู่ แต่ความรักครั้งนี้เขายังหนักแน่นมั่นคงเพียงแต่ว่าเขาเบื่อกับคนที่มาเป็นบุคคลที่3ในความสัมพันธ์ญาติเขาไม่ชอบคุณญาติคุณไม่ชอบเขาหรือใครก็แล้วแต่เขาวางแผนที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ วางแผนจะหลุดพ้นเบื่อกับสิ่ง เบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันมีคน3คนขึ้นไปอ่ะ แล้วก็มันมีการเงินมาเกี่ยวข้องด้วยแปลกมาก เขาอยากเป็นอิสระ <coughs> เขาไม่อยากรับรู้ไม่อยากวุ่นวาย มันมีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์มากเกินไปอ่ะ สี่เหรียญ สี่เหรียญ เขายังเก็บกอดความรักนี้ไว้อยู่แต่บางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณนะ เขาเหนื่อยกับสิ่งที่เขาแบกรับ เขาอาจจะเป็นคนเป็นที่คนจัดการเงินเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะ เขาเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระเกี่ยวกับครอบครัวหลาย ๆ อย่าง เขาเหนื่อย เขาบอกเขาเหนื่อยมาก เขาไม่อยากแบกรับอะไรเหล่านี้อีกแล้วนะคะ The Chariot มันมีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา ความแตกต่าง ความมีอีโก้ ความรุนแรง ต่อกัน เขารอให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย รอให้ทุกอย่างมันกระจ่างแจ้งค่ะ การรอคอยให้ทุกอย่างมันกระจ่างแจ้งไปนะคะ หรือว่าอาจจะมีการพูดกันคุยกัน ให้หาข้อตกลงร่วมกันให้มันจบไปในทิศทางประมาณนั้น Ace of Pentacles คืออะไรอะ Ace of Pentacles เขาอยากกลับมารักตัวเขาเองแล้วค่ะ เหนื่อยมากกับความสัมพันธ์ที่มันมีคนมายุ่มย่าม เขาไม่อยากได้ครอบครัวแล้วค่ะ เขาอยากเป็นอิสระแล้ว คนคนนี้อาจจะเป็น The Emperor ค่ะชอบสั่งชอบ control ถ้าในความสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถ control ได้จัดการ ถ้าเขาไม่สามารถจัดการ ได้ control ไม่ได้เขาก็ไม่เอา นะคะเขาเบื่อกับความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์ที่มันไม่จบไม่สิ้นสักที หรือคนของคุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามาเนาะเขามีรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่า เขามีคนใหม่ๆเข้ามาหรือเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่น หรือว่าดูอีกแง่หนึ่งเขาอาจจะยังอยากกลับมารักคุณก็ได้เขาจะต้องตัดสินใจค่ะ เบื่อเขาอยากเหมือนในความรู้สึกอาจารย์ที่เห็นในไพ่อะ มันมีเรื่องของทรัพย์สินมรดกหรือเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากเลยนะกับความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนมีใครสักคนที่ต้องการเงินแล้วก็จะเอาเงินตัดปัญหาในการมีปัญหา ปัญหาอาจจะมาเกิดมาจากเงินก็ได้เงินก้อนโตทีเดียว มันแปลกๆโอเค อ่ะ ตุล เดี๋ยวไปดูซิว่ามันยังไงกันไพ่ของคุณไพ่ของเขามันค่อนข้างจะเยอะมาก เดี๋ยวอาจารย์ดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกๆอ่ะ ไหนดูซิเขาคิดยังไงกับคุณตุล คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ Page of Cup มีใครเข้ามาใหม่ๆในความสัมพันธ์ แสดงว่ามีคนเข้ามา The Star 2เหรียญ Four of Wands Lover อ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้วไพ่บอกแล้ว ในความรักความสัมพันธ์ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณอาจารย์ว่าคนของคุณมีคนใหม่เข้ามาค่ะ เขามีคนใหม่มีเด็กเข้ามาจีบ และถามว่าเขา อยากเริ่มต้นใหม่ไหม บางครั้งเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ที่เข้ามาที่เป็นเด็กกว่าแต่ในบางครั้งเขายังพอเขาหวนคิดถึงครอบครัวคุณคือครอบครัวคุณคือความมั่นคงแต่คุณคือคนที่เขาไม่ได้รักแล้วอะ เลเวอร์ไม่ได้รักแล้วอะ เขากำลังคิดอยู่ ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง กับปัญหารักครั้งใหม่ที่เข้ามากับคุณ คนที่เป็นความมั่นคงและเป็นครอบครัวค่ะ The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกุม ราศีกัน แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร แปลกๆ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเขา คุณคิดยังไงกับเขาไพ่เป็น vice versa ได้ ไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะคะ คุณคิดยังไงกับเขา The Wheel of Fortune ค่ะ อยากให้จักรวาลเวียงครอบครัว คุณต้องเข้มแข็งบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างอย่างมีเหตุและผลค่ะ คุณบอกว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณเป็นคนทุ่มเท คุณเป็นคนช่วยเหลือ คุณเป็นคนใจดีมาก กับทุกๆอย่าง ใครมาขอความช่วยเหลือคุณให้หมด คุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณช่วยเหลือหรือคุณเป็นคนใจดีนั้นน่ะ แล้วคุณได้อะไรตอบแทนกลับมาบ้าง คุณจะได้โชคก้อนโตไหมได้เงินทอง ได้สมบัติ ได้มรดก ได้เงินจากการขายที่ หรือได้ของฝันของฝาก หรือในความรักความสัมพันธ์เนี้ยที่ตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่ามันมีเงินมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณอยากรู้ว่าเขาจะเอายังไง คุณอยากรู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง หรือ คุณเองก็อยากตัดสินใจ เหมือนกัน ในปัญหานี้ คุณอยากให้เขากลับมา เบื่อกับปัญหาเดิมๆ รักครั้งนี้มันมีใครสักคนที่มีเด็กเข้ามา ไม่คุณมีเด็กเข้ามา ก็คนของคุณมีเด็กเข้ามาค่ะ เด็กคนนี้เข้ามาเป็นปัญหาในชีวิตรักของคุณค่ะ เข้ามาเป็นบุคคลที่3และมีปัญหาในชีวิตรักอย่างมาก คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ในเดือนนี้1ถึง16 มกรานี้ค่ะ1ถึง16 มกรานี้ค่ะ1ถึง16 มกรานี้ ความรักความสัมพันธ์คุณจะเป็นเช่นไร7ถ้วย มีตัวเลือกเหรอ มีสิ่งที่ต้องเลือก มีสิ่งที่ต้องคิด มีอะไรที่ สิ่งที่คุณวาดหวังหรือตั้งใจกับเขาคนนั้น ตอนนี้มันยากต่อการที่จะตัดสินใจ มีการทะเลาะกัน ยังปกป้อง สิ่งที่หวงแหนสิ่งที่เป็น The High Priestess มีใครมีความลับในนี้ มีใครมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์คุณหรือเขา ไพ่ไม่ได้บอก ไม่แน่ใจว่าใคร แต่มีคนมีความลับในนี้ และมีคนเข้ามาทำให้คุณสองคนต้องทะเลาะกันอย่างหนัก มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหัน สิ่งที่ผิดศีลธรรม บางคนอยากเดินออกไปแล้ว วางแผน สำหรับครอบครัว ในเดือนนี้ถามว่าอะไรจะเกิดกับคุณบ้าง อยู่ที่การตัดสินใจแล้วค่ะ อยู่ที่การเลือก7ถ้วย อยู่ที่การเลือกและตัดสินใจ ปัญหาที่มีคนหมกเม็ดไว้ จะต้องได้รับการแก้ไข จะต้องได้รับการพูดคุย มีคนในนี้เป็นคนที่แต่งงานถูกต้องตามคำนองคองธรรมนะคะ แล้วก็ถ้าใครบางคนที่มีครอบครัวแล้ว ถ้าใครบางคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วไปยุ่งกับคนอื่น ระวังด้วย การเริ่มต้นใหม่ มันสามารถพูดคุยแล้วเคลียร์กันได้ค่ะ มองดูแล้ว คุณสามารถพูดคุยและเคลียร์กันได้ แต่การเคลียร์และพูดคุยนั้นต้องตัดสินใจแล้วเลือกให้ถูกด้วย เลือกให้ถูก มันมีคนบางคนที่ต้องเลือกตัดสินใจทางใดทางหนึ่ง ถ้าไม่เลือกตัดสินใจครอบครัวจะล่มสลาย หรือว่าความรักครั้งนี้มันจะพังลงแน่นอน แต่ถ้าเลือกตัดสินใจดีๆนั้น ยังคงมีครอบครัวเหลืออยู่ ยังคงไปต่อได้ เหมือนเป็นครอบครัวกันไปต่อได้นะ จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ แต่ต้องคุยกันดีๆ ด้วยเหตุและผลและการตัดสินใจด้วยนะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ คนที่คุณรัก เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ มีคนใจร้อนยอมหักไม่ยอมงอค่ะ รอการมอง การรอคอย มองความสัมพันธ์ที่ผ่านมา อ่ะ เขาจะทำยังไงเหรอ เขาจะยอมหักไม่ยอมงอ ถ้าคุณเลือกเด็กคนนั้น คุณต้องตัดสินใจ เขากำลังมองถึงความสัมพันธ์ของคุณสองคนที่ผ่านมา แล้วมองไปถึงลักษณะของเด็กที่เข้ามาตรงเนี้ย มาเป็นประเด็นในการตัดสินใจมากๆ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง เขาจะยอมหัก เขาจะยอมเลิก ถ้าในความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนหรือคุยกันไม่ลงตัว แล้วคุณล่ะ ตุลจะทำยังไง Four of Wands ค่ะ ครอบครัวยังคงอยู่ค่ะ Six of Cups คุณจะได้กลับไปหาคนรักเก่า แต่คุณต้องเลือกค่ะ 7ถ้วย 7ถ้วย คุณวาดวิมานไว้ว่าคุณจะต้องกลับไปอยู่กับครอบครัว The Sun The Sun การตัดสินใจ The Tower มันจะมีใครบางคนตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะทำยังไง กับความสัมพันธ์นี้ จะกลับไปดีกับคนเก่า หรือจะเลือกจบกับคนใหม่ดีไหม เขาจะต้องใช้คุณจะต้องใช้ความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก ที่จะต้องตัดใครบางคนออกจากชีวิตไป และชีวิตจะทำให้คุณมีความสุขขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ตัดสินใจและไม่เลือกและถือไปทั้งสองช้อย ก็จะไม่มี The Sun แล้วจ้ะ จะมี The Tower มาแทน ตัดสินใจถูกชีวิตคุณจะไปได้สวย The Sun ตัดสินใจผิดชีวิตคุณจะพังพินาศ The Tower ตึกถล่มทลายลงมาหมดเลย เพราะฉะนั้น สวรรค์กับนรก อยู่แค่เอื้อม <laughs> ต้องตัดสินใจ อยากขึ้นสวรรค์หรืออยากลงนรก เลือกเอา คุณกำลังตัดสินใจอยู่ค่ะ ตุล อ่ะ เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหม เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหม จริงๆเขามีคนอาจารย์ว่าใครกันแน่ที่มีคนเข้ามานะไพ่ไม่ยอมบอกนะ แต่ไพ่บอกว่าเขาเองมีความลับและเขามีบุคคลที่สามเข้ามา แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม เขามีความลับ เขาน่าจะแอบมีคนอื่น แต่ถึงยังไงเขาก็จะเลือกครอบครัวค่ะ เขาจะเลือกครอบครัว เขาจะยังคงอิงครอบครัว แล้วก็เขาจะกลับมาคิดได้ในเรื่องของศีลธรรม เขาจะกลับมาทำให้มันถูกต้อง อาจารย์ว่าเขาอาจจะแอบไปกิ๊กกับคนอื่น แล้วคุณไปรับรู้ แล้วมันต้องตัดสินใจเลือก เพราะมันมี3ถ้วยมาด้วยอ่ะ3ถ้วยกับ The High Priestess รักในความลับ รักกับบุคคลที่3พอคุณไปรู้ข่าวเข้า เขาต้องตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ถูก คือครอบครัว คุณคือครอบครัว อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณ The Tower ค่ะ The Fool ค่ะ 8ถ้วยค่ะ อ้าว The Sun ค่ะ 3เหรียญค่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกว่า เขาไม่ได้อยากจบ เขาไม่ได้อยากจบ เพียงแต่บางครั้งชีวิตเขาอยากเป็นอิสระบ้างในความคิดในการกระทำ เขาอยากมีความสุขบ้าง เขาแค่ ขอให้คุณเข้าใจ เขาอยากให้คุณเข้าใจ และอย่าเดินจากไป ขอให้คุณเข้าใจและอย่าเดินจากไป ขอให้ปรับความเข้าใจ ขอให้พูดให้คุยให้เคลียร์กันก่อน เพราะเขายังรักคุณอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเป็น The Lover เขายังรักคุณ ถามว่าเขารักและผูกพันกับคุณไหม ใช่ เขารักและผูกพันนะ แต่เขาต้องการเป็นอิสระ เขาต้องการไป หารักครั้งใหม่ของเขาอะ The Lover เหรอ เพราะที่ผ่านมาคุณกับเขามันไปยาก เขาเบื่อ 10ถ้วย โอ้ไพ่วันนี้ตีไพ่แบบว่ามันสลับซับซ้อนน่ะช่วยเม้นบอกอาจารย์ด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นเอาอย่างนี้ สิ่งที่เขาจะบอกได้คือเขาอะ ไม่อยากอยู่กับความเขาไม่อยากอยู่กับคุณแล้วอะเขาอยากเลิกกับคุณน่ะเขาอยากเป็นอิสระอยากไปหาความสุขกับเขาบ้างเขาอยากไปกับรักครั้งใหม่เพราะการที่เขาอยู่กับคุณมามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมันเป็นอะไรที่ต้องทะเลาะกันมันเป็นอะไรที่เซ็งมาก แต่ถึงกระนั้นก็ตามเขาก็ยังรักครอบครัว มันแปลกมากเหมือนแบบว่าจะไป เหมือนจะไปรักครั้งใหม่แต่ก็ยังห่วงครอบครัวยังอยากมีครอบครัวไว้ หรือเขาก็จะบอกว่า <coughs> ในสิ่งที่เขาทำผิดน่ะ มันก็ควรจะให้อภัยได้ปะ แล้วกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งได้ปะ เขาก็แค่หลงผิดไปชั่วขณะหน้ามืดตามัวไปกับความรักใหม่ๆ ขอให้เห็นแก่ครอบครัวแล้วกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งได้ไหมเห็นแก่ความรักของเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เฮ้ยงงอ่ะขอไปแนะนำ5ใบวันนี้2ราศีนี้ มันมีอะไรสลับซับซ้อนมากอะอาจารย์เกิดอะไรขึ้นวะ วันนี้นั่งยานอะไรเนี่ย นั่งยานแม่ <laughs> วันนี้อาจารย์นั่งยานแม่มา ยานแม่ของอาจารย์เป็นอะไรทำไมมันสลับซับซ้อน2ราศีแล้วนะ ขอไพ่แนะนำว่าตัดสินใจอย่างยุติธรรมความรักยังคงอยู่ Justice บางคนอาจจะมีการหย่าร้างกันหน้าการตกลงต้องทนมานานแล้วกับความสัมพันธ์นี้ โอ้โห อ่ะ ไพ่แนะนำว่าการตัดสินใจใดๆก็ตาม หาเหตุและผลในการตัดสินใจนั้นเหตุและผลตัดสินใจอย่างยุติธรรม ถ้ามันต้องกลับมาแล้วเริ่มต้นกันใหม่ได้ให้อภัยกันได้ในสิ่งที่อีกคนหนึ่งผิดพลาดไป ก็ทำซะแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแต่ถ้า ในความผิดพลาดของอีกคนมาเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ justice คือการตกลงกันในข้อตกลงร่วมกันว่าจะเดินแยกทางกันไปและต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเอง เพื่อความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย เลือกเอาว่าคุณจะใช้ จะเลือกสิ่งไหน justice ความรักยังมีอยู่แต่มันต้องอดทนมากเลย มันต้องปรับตัวมากเลยมันต้องเป็นทุกข์มากเลย ใครคนหนึ่งเบื่อกับความรักแบบนี้แล้วค่ะมีคนคนหนึ่งที่เบื่อ การเป็นอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆมันน่าเบื่ออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่เหรอ เสียใจ โอเค อาจารย์มองถึงความผิดพลาดมากกว่า ในบางคนถ้าเป็นแฟนกันนะอาจารย์มองถึงความผิดพลาดที่ใครคนหนึ่งผิดพลาดไป และอ้อนวอนให้ใครคนหนึ่งขอ โปรดให้อภัยแล้วกลับมารักกันเป็นครอบครัวอีกครั้ง อีกคนในที่นี้ไม่ยอมเลิก อยากได้โอกาส อยากกลับตัว อยากให้มองข้ามสิ่งที่ทำผิดไปอะประมาณนั้นอะโอเคปะ โอเค ตามนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า ปีใหม่นี้นะคะ ฝากบอกทุกคนขอพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขในเรื่องของความรัก การงาน การเงินในชีวิตโดยรวมๆ ขอให้พวกคุณทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ